นะครับก็ต้องขอขัดเวลา ความสนุกความสำราญของพี่น้องสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อตัด เข้ามาทางด้านพิธีการนะครับตอนนี้เรียนเชิญนะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับท่านนายกสุรศักดิ์รุ่งเรืองนะครับเรียนเชิญขึ้นสู่เวทีเลยนะครับทั้งหมดทุกท่านเลยนะครับเรียนเชิญนะครับ จริงๆแล้วคืนนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านสสต้อยนะครับ จริงๆแล้วคืนนี้ท่านตั้งใจมานะครับแต่ว่ามีภารกิจด่วนนะครับที่ท่านจะต้องไปทำที่กรุงเทพนะครับท่านก็โทรด่วนมานะครับก็ให้ท่านนายกสุรศักดิ์นั้น เป็นตัวแทนก่อนนะครับสำหรับคืนนี้นะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้ท่านก็จะเดินทางมาอีกนะครับมาพร้อมกับท่านชัยยะอังกินันนะครับท่านก็จะมาเปิดงานถ่ายทรงดำที่เวทีนู้นนะครับแล้วก็จะมาเปิดเวทีนี้ด้วยนะครับวันพรุ่งนี้นะครับตอนนี้ได้เวลาแล้วครับเรียนเชิญผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับแล้วก็ท่านผอ.สรายุทธนะครับผอ.โรงเรียน วัดบ่อบุญนะครับเรียนเชิญขึ้นสู่เวทีนะครับ ตัดเข้ามาด้านพิธีการคงใช้เวลาไม่นานนะครับไม่นานนะครับ ครับก็ประกาศนะครับ ไม่ใช่หวยนะครับ หมายเลขทะเบียนนะครับ1001นะครับรถของท่านจอดอยู่ตรงไหนครับ ไม่รู้ใช่ไหม ช่วยขยับให้หน่อยใช่ไหมครับช่วยขยับให้หน่อยนะครับหมายเลขทะเบียน1001นะครับรถของท่านนั้นอาจจะจอด กีดขวางจราจรอยู่นะครับช่วยขยับให้สักนิดหนึ่งนะครับ ครับทุกท่านก็ขึ้นสู่เวทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้นำท้องที่นะครับผู้นำท้องถิ่นนะครับ เป็น ผู้ใหญ่กำนันนะครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนนี้ตัวแทนท่านสสนะครับท่านก็ได้ขึ้นมาแล้วครับคือท่านสุรศักดิ์รุ่งเรืองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่สะท้อนนะครับตอนนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านนะครับได้เวลาที่กล่าวเปิดงานนะครับเรียนเชิญท่านเปิดงานนะครับเรียนเชิญท่าน
ครับ ครับก็ผมในนามตัวแทนของท่านจ่าเอกอภิชาติแก้วโกศลนะครับสสเพชรบุรีเขต3นะครับ แล้วก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ตำรวจและก็คณะกรรมการจัดงานและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับวันนี้ก็ได้เป็นงาน ทำบุญ ปิดทองประจำปีรูปเหมือนนะครับหลวงปู่หวากนะครับ8 9 10เนี่ยนะครับก็ขอ กล่าวเปิดงานในงานการจัดกิจกรรมด้านรำวงนะครับก็ขอให้แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับก็จงแต่มีความสุขนะสนุกสนานแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์ไปด้วยนะครับว่างานของเรามี3คืนนะครับก็ฝากต่อๆไปนะครับในเรื่องของการมาทำบุญปิดทองนะครับแล้วก็ได้เวลาอันสมควรนะครับก็คืนนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับสนุกสนานนะครับ แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยนะครับผมในนามตัวแทนของท่านสสก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณสุรศักดิ์รุ่งเรืองนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไร่สะท้อนนะครับท่านให้เกียรติมาเป็นตัวแทนเปิดงานในคืนนี้นะครับเดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้นะครับผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นนะครับที่อยู่บนเวทีนี้และที่ไม่ได้อยู่บนเวทีของตำบลไร่สะท้อนทุกท่านนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับคืนวันพรุ่งนี้นะครับรำวง3คณะวันพรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาสนุกกันได้เลยนะครับยังเหลืออีก2คืนนะครับงานปิดทอง รูปเหมือนพระครูพิสารวชรคุณหลวงปู่วากจารุวโนนะครับวัดบ่อบุญอันนี้ได้เวลาสมควรนะครับเชิญพลุครับ ไม่ทราบว่าพลุอยู่ตรงไหนได้ยินไหมครับ ได้เวลาสมควรแล้วเชิญเลยครับ ครับวันนี้